เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2564 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 กระทำพิธีรับส่งหน้าที่ ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ระหว่างพันเอกวัชระแก้วดวงเทียน เสนาธิการกองพลทหารปืนใหญ่ ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ท่านเก่า และพันเอกกฤษณะ จันปุ่ม ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ท่านใหม่ พิธีเริ่มด้วยการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 พระพุทธรูปประจำกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 บริเวณหน้ากองบังคับการ และได้เดินทางไปสักการะศาลเจ้าพ่ออิสราชัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 จากนั้นเป็นการลงนามในหนังสือรับส่งหน้าที่ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 และการส่งมอบธงประจำหน่วย บริเวณด้านหน้ากองบังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ตามลำดับ
ประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย สำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ในโอกาสนี้อันเป็นมงคลนี้ ผมขอรับหน้าที่การบังคับบัญชา กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ณ บัดนี้
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่